เจน พี่เจนจ๊ะ หนูหิวข้าวจังเลย
มีอะไรเหรอ เราไม่มีเราไม่มีอะไรจะกินเราก็ต้องอดทนไปก่อน
อุ๊ย งั้นเราออกไปหาอะไรกินกันเถอะจ้า
เดี๋ยวเราไปดูแถวเดี๋ยวเราไปดูแถวแถวร้านขายของห้าบาทแล้วกันที่มีตังค์อยู่ห้าบาท
ไปกันเถอะจ้า พี่คะแล้วร้านขายของไปทางไหน อุ๊ย ลูกแมว ลูกแมว
น่ารักจัง
โคกโคกโคก
ใช่ เราเลี้ยงได้ไหมคะ
ได้สิเผื่อเราจะให้เผื่อเราเผื่อเราจะเอาไปโชว์แล้วเผื่อเราจะเอาไปโปรโมทแล้วเขาจะให้ตังค์เราเพราะความน่ารัก ไปเข้าบ้านก่อน
<laughs> พี่พี่อุ้มสิ โอเค
เดี๋ยวพี่เอาเข้าไปนอนในบ้านก่อน
แล้วเราจะเอาอาหารที่ไหนให้แมวกิน ขนาดเรายังไม่มีข้าวกินเลย
พี่พี่พอมีกล้วยอยู่สองสามลูกอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
นอน นอนเตียงสิ
แมวกินกล้วยได้เหรอพี่
ข้าเห็นพวกเจ้าทำตัวดี
เดี๋ยวพี่เอาปลูกกล้วยให้
อุ๊ย
ทำไมแมวพูดได้อ่ะ
พี่ก็ได้
ฉันเป็นแมววิเศษที่ตกลงมาจากฟ้า
พี่ได้ยินเหมือนหนูใช่ไหม
ใช่
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ฉันเป็นแมววิเศษที่พระเจ้าบอกว่าให้
<laughs>
งวดนี้ออกเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวนะ
เก้าเก้าเก้า
อุ๊ยสามตัวตรง
อุ้ยโดนหนึ่งเก้าหนึ่งเลย
แต่อย่าพึ่ง ข้าเห็นความดี ข้าเห็นความดีของพวกเจ้า เจ้าจะได้รับบ้านกับเงินมหาศาล แต่อย่าใช้สิ้นเปลืองนะ
เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย หรือว่าเราฝัน
ใช่
พี่เจน เราจะรวยกันแล้ว
และฉันก็จะกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของเธอด้วย
เย้
โอเคค่ะโอเค้ค่ะ
เย
เราจะเลี้ยงดูแลท่านอย่างดีเลยค่ะ
เย้ เย
โอเค แต่ถ้าผ่านไปหนึ่งปีแล้ว
้
ฉันก็จะเสกเงินกับบ้านให้
คือหมายความว่ายังไงคะ เราไม่ได้ทันทีเลยเหรอ
ไม่ใช่ พวกเจ้าต้องทำทำตัวดีให้ข้าเห็นอีกเยอะก่อน
แล้วเธอมาบอกอย่างนี้เราก็ต้องทำตัวดี <laughs> โอเค
และ และถ้าผ่านไปทีแต่ถ้าผ่านวันไปแล้วข้าก็จะเสกเงินให้เจ้าทีละสิบบาทสิบบาท
เย้
อ๋อ คือเราจะได้เงินวันละสิบบาทไปซื้อข้าวกินใช่ไหมคะ
เย้
ใช่
เราแบ่งกันห้าบาทนะน้อง
ว่าแต่ห้าบาทซื้อมาม่ายังไม่ได้เลย
<laughs> โอเคข้า
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไปซื้อร้านขายของห้าบาท
ข้าไปทำตัวแล้ว ที่จริงฉัน ฉันเป็นแมว ที่จริงฉันโกหกพวกเธอแต่ฉันสามารถเสร็จบ้านได้
หมายความว่ายังไงอะ
ฉันแค่ทำตัวดุๆไป แต่ฉันเพิ่งโดนเจ้าของเพิ่งมาทิ้งเมื่อกี้
<laughs> อย่าเพิ่งเอา
เจ้าของเพิ่งมาทิ้งเมื่อกี้ ที่จริงฉันโกหกหมดเลย แต่ฉันเสร็จของได้
อย่าเพิ่งแมวไปจูนสติก่อน
นี่ไม่เชื่อก็ดูนะ ฉันเสกลูกแมวได้
ไหน ไหน
นี่ไง
ไหนจ๊ะ ว้าย
แล้วเราจะเอามาทำอะไรก่อน
ขอตัวหนึ่งได้ไหม
<laughs>
ขอตากินขอตาหน่อยฉันหิวข้าว
โอเค วันนี้ให้เวลา กี่บาทอะลืม
สิบ
สิบบาท
โอเค เอาไป
โอเคเราได้ตังค์แล
นี่เราได้ตังค์ไปกินข้าว้
ว
โอเค ไปซื้อข้าวด้วยหิวข้าว
เย้ อุ้ยตายติดเดินติดประตู
เอ้ยเอ้ยแป๊บแป๊บเดี๋ยวขอเศษรถก่อนนะ เศษรถ
เราไม่มีรถนะ
นี่ไง
อุ้ยสงสัยจะเป็นแมววิเศษจริงๆด้วย
ขึ้นมาทางนี้ค่ะคุณพี่
อย่าเพิ่ง
และเราไม่เคยนั่งรถหรูๆแบบนี้มาก่อนเลย
นี่ไม่ใช่รถหรูค่ะฉันเก็บมาจาก
<laughs>
แต่มันก็หรูสำหรับเรา
ข้างทาง
ค่ะ
ไง
ข้างทาง ข้างทางไม่ใช่ทางคาง
<laughs> ฉันเก็บมาจากข้างทาง จริงๆไม่ใช่รถหรูหรอก ขนาดเงินยี่สิบสามสิบบาทก็ยังซื้อได้
ก็หรูสำหรับฉันมันหรูไง
อันนี้เขาเรียก
รถพังแล้วมั้งอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่ารถตุ๊กๆค่ะ
รถกอล์ฟ
<laughs> ตุ๊กๆ
เรือโจรน่ะขึ้นฟุตบาทได้ไงอ่ะ
เราถึงร้านค้าแล้ว
ว้าว
ว้าย ไฟไหม้
ว้ายมาถึงก็ไฟไหม้เลย
ขโมยของดีกว่าขโมยของค่ะ
ไม่ได้นะ ไม่ดี ไม่ดี ห้าม
จะกินและ
ไม่ใช่ พวกเธอก้าวเท้าไหนออกจากบ้านเนี่ย มาถึงไฟก็ไหม้ร้าน
ก้าวเท้าขวา
หรือว่าเราจะเป็นตัวซวย
อันนี้ค่ะ
ไปเถอะ
เราได้ข้าวมาแล้วค่ะ คุณเจนอยู่ไหนคะ
ว้าย
เจนหาย เจนอยู่ในกองเพลิงหรือเปล่า
เจนเจน
โคโค
ออกมา
โคโค ไปช่วยเจนด้วย
<laughs> มา
โคโค
คุณเจน คุณขึ้นดิฉันมาค่ะ
โคโค
นี่คุณรู้แล้ว
<laughs>
เอาขับรถเหรอ จะขับรถก็ไม่บอกคุณเจน
ไปเร็ว
คุณขับรถ คุณ
แป๊บนึงสมมติฉันก็ขับรถไปฉันก็เหยียบเบรกสุดชีวิตเลยโอเคไหม
คุณ
โคโค รอโคโคด้วย โคโคยังไม่ได้ขึ้น
ช่วยด้วย มาออกกระโดดกระโดดกระโดด โอเคหยุดสตาร์ทแล้วลงรถ
ลงไปไหนอ่ะ
จะหมายถึงคุณเจนค่ะ
อ้าว
<laughs>
อ้าว <chuckles>
เอาคุณเจน
อ้าว
ฉันยังไม่ได้ขึ้น
ฉันอยากขับบ้างค่ะ
แล้วโคโค่ขึ้นไม่ได้เหรอ
โอ๊ยไม่เป็นไรฉันเดินกลับบ้านเองก็ได้
ให้คุณมะเขืออุ้มสิคะ ถ้าคุณมะเขืออุ้มสิ
เจนไปแล้วโคโค่ไปแล้วเดี๋ยวเราไม่มีบ้านอยู่
เอา อยู่ดีแล้ว
โคโค่อยู่ไหน <chuckles>
ลูกเกียร์ กูกุ๊กตายไปแล้ว
คิดคุกตาย
กูกุ๊ก
เมื่อไรเราจะได้บ้านใหม่อ่ะแล้วทำไมไม่ไปจอดใกล้ๆบ้าน
อย่าเหยียบของโคก อย่าเหยียบอย่าเหยียบของโคก
แต่บ้านเราไม่มีอะไรเลยนะ ทีวีก็ไม่มี
บ้านเราอะ
มาค่ะว้าวมาบ้านหลังที่สิบเอ็ดค่ะ บ้านหลังที่สิบเอ็ด
เราจะได้บ้านใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่ แต่ไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่าขุกขุกไม่มีตังค์
มันมีตังก็ผี
แต่ โคโคสร้างให้เราเจนมาดูก่อนเจนอย่าเบอร์ เจนมาเจนอยู่ใส่อะเนี่ย
นี่บ้านก็จะเป็นกระท่อมเล็กๆนะ
พี่ซื้อขนมมา
อันนี้บ้านก็จะเป็นกระท่อมเล็กๆ feel minimal
ไหนคะ แบ่งให้แบ่งโอเคค่ะหนูขอกินนะคะ
feel minimal ค่ะเนี่ยบ้าน
อุ้ยน่าเกลียดมากเลยบ้านหลังนี้อ่ะ
ก็ feel minimal นะคะประตูไม่ออก
เลยอยากเลย เปลี่ยนสีหน่อย
เปลี่ยนสีทำไม
สีน่าเกลียดอ่ะ อุ้ยนี่มีพิซซ่าอุ้ยน้องมีพิซซ่าด้วย
เปลี่ยนได้
จริงเหรอ
อนุญาต
ขอกดอนุญาตก่อนนะคะ
อุ้ยมีพิซซ่าด้วยอ่ะ
โอเค
กินกัน
คนฉันกดอนุญาตเธอหมดแล้ว
โอ้ยอร่อยจังเลย
ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะปกติก็ฉี่ปกติเป็นคน
โอเคฉันจะเสกเสื้อผ้าให้พวกเธอใส่นะ
ที่ไม่ฉี่อยู่ในทะเลอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะที่ก่อไฟเหรอ
นี่เธอเธอได้เธอได้เสื้อผ้ามาแล้วฉันเศษออกมาให้เอาไป ค่ะ
ไหนอ่ะ
เธอยังไม่รู้เลยฉันใส่เสื้อไซส์ไหน
โอเค
ฉันรู้เธอใส่เสื้อ เอ็กซ์ แอล
ฉันใส่เสื้อ สอง เอ็กซ์ แอล
อันนี้คือเธอเป็นไททัน
ขอเสื้อหน่อยดิ
<chuckles>
ไปด้าน ไปค่ะเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนยังไงอ่ะ
ปลาเปลี่ยน
อุ้ยเธอเสบียงเต็มเลยไม่ต้องซื้อ
แต่เธอจะไปเปลี่ยน เดี๋ยวพี่จะไปเปลี่ยนในห้องน้ำ
เสบียงเต็มเลย
น้องไปเปลี่ยนในห้องนอน
กินช็อกโกแลตคิกแคะ คิกแคะ ไอ้เป็นคนแคะ
พี่แค่ สมมติว่ามาเบลก็สมมติว่าแมวก็ทำผมให้เราใหม่ด้วย
จงเปลี่ยนผมจ้า
น่าเกลียดมากเกลียด อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงตู้เซฟ ไม่มีใครรู้รหัสตู้เซฟฉัน
ชุดนี้เท่ยังอ่ะ
คนนี้มันชุดผู้ชาย
จริงๆที่ฟังอ่ะ
อ่ะชุดผู้ชายเหรอ <laughs> เลือกชุดผิด sorry
นี่ต้องเป็นชุดหรูหราเลย
ซาเร่
อันนี้คือแบบเราจะเปรี้ยวเยี่ยวราดไปไหนอ่ะ
นี่อันนี้ แต่งตัวเสร็จแล้วเป็นไงคุณ
อุ๊ย เกิดมาไม่เคยใส่ชุดดูดีขนาดนี้มาก่อนเลย ไปโชว์พี่เจนดีกว่า
ว้ายมีคนโทรไป
โกโก้จาลีปันปัน
พี่เจน พี่เจนอยู่ไหน
อยู่ในห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ไหน
จาลีปันปันยิ้มทางออก
อุ้ยชุดสวยยิ่งกว่า ชุดสวยยิ่งกว่าลายของนาคอนด้าอีกอ่ะ
พี่เจน ชุดมะเขือสวยไหม
มีอะไรเหรอจ๊ะ
อ้าว I love you ปะเนี่ย ไปโรงเรียนวันเดียว พี่เจนชุดมะเขือมะเขือสวยไหม เกิดมาเราไม่เคยมีชุด
มะเขือหน้าเหมือนมะเขือม่วงเลย
นี่ เดี๋ยวฉันขอแต่งตัวด้วยนะ พอดีฉันเป็นคุณลาสตรีอุ้ยบังฉันอีก
เกิดมา
ฉันยังมีตังค์อยู่เก้าบาทฉันจะออกไปซื้อของก่อนนะ
หือ
เกิดมาไม่เคยแต่งตัวดีขนาดนี้มาก่อนเลย ปกติใส่แต่เสื้อขาดขาด
ใช่ สมมติบ้านมันเป็นสมมติก็เสกโทรศัพท์ให้พวกเราด้วย
เสร็จโทรศัพท์แล้วกัน
เฮ้ย สมมติฉันไปหามะเขือนี่น้องมะเขือน้องได้โทรศัพท์เหมือนพี่ปะ
ได้ค่ะ แล้วพี่อยู่ไหนอะเนี่ย
ไม่ได้เลยไปโทรมาได้ไง อยู่ธนาคารพี่ไปปล้นแบงค์มา
พี่ปล้นไม่ดีนะ
รอเล่นพี่มาเบิกเงิน
โอเค เพราะว่าเรากำลังเราเป็นเศรษฐีแล้วพี่อย่าลืมสิ เราไม่ได้จนเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ
นี่เดี๋ยวฉันขอขับรถก่อนนะ
เฮ้ย นี่น้องมะเขือพี่บอกยี่สิบบาทพี่ได้เงินมายี่สิบล้าน
โอ้ my god
ไม่ก็
โคโค่เป็นแมววิเศษจริงๆด้วย
ไปกัน
แล้วโคโค่ไปไหนอะ
ไปสุดไปที่บ้าน
ขับรถจะพุ่ง
บ้านเลขที่สิบสามบ้านเลขที่สิบสาม
เงี้
ไปบ้านเลขที่สิบสามเหรอ
ใครเข้ามา
อือ
โคโค่พี่เขาซื้อบ้านใหม่
เปิดเปิดประตูหน่อย
เปิดประตูไงอะ
ตบบ้านแล้ว
พี่พี่ไปบ้านเลขที่สิบสาม โคโค่พี่เจนซื้อบ้านใหม่แหละฮารุฮารามา
รู้แล้
ก
ว
ฮารุฮารามาก
นี่ขับรถไปอยู่
บ้านหลังนี้ราคาสิบล้าน
นี่มารับแล้วจ้าคุณหนู
โคโค่มาดูบ้านใหม่แล้ว
บัวบัวบัว
ในที่สุด เย่เย่ อยู่ไหนอะเนี่ย
แล้ว
บ้านของเรา
คก
โคเข้ามา
บ้านติดกับ
คงคงไม่ได้ตัวเล็กเกิน
เจนเอาโคเข้ามา
<laughs> ได้แล้ว
โค โคโค
ฮะ ฮะ
โคโคค่ะ
อย่าอุ้ย พี่พี่เพิ่งเห็นคือแถ เสื้อด้วยอ่ะ
ซื้อบ้านแถมเสื้อ
ได้
ซื้อบ้านแถมเสื้อ
ถูพื้นก่อนกว่าเชือกถูพื้น
อุ๊ย อันนี้คือโต๊ะคอม
อาบน้ำก่อน
ใช่ไหม
ใช่
อาบน้ำก่อน
เกิดมาไม่เคยเล่นคอมพิวเตอร์
นี่เดี๋ยว ดิฉันจะลงไปเล่นบาสเกตบอลนึงยังอ่ะ
ได้ข่าวว่าบ้านหลังนี้มีชั้นใต้ดินด้วยนะ
ฉันเล่นบาสเกตบอล
จริงเหรอ
จะไปเล่นบาสเกตบอลกันนะ บาสเกตบอล
นี่คืออะไร นี่หกโมงหกโมงเย็นใช่ไหมอ่ะ
มาอาบน้ำเร็ว
พี่เจนอาบก่อนเลย
ดิฉันเล่นบาสเกตบอลยังลงห่วงยังไม่ได้เลย
โคกโคกขึ้นมาได้แล้ว เพราะว่าได้เวลานอนแล้ว
แป๊บอย่าพึ่งเช็คกลาง
เดินติดนอนหนึ่งทุ่มได้ละ
กว่าจะอาบน้ำ
ยังไม่อาบน้ำกันเลยนะ
เย้ฉันได้คะแนนแล้ว
พี่เจนไปเอาโคกโคกมาอาบน้ำ
เขาคงเข้าห้องน้ำ หนูรู้ว่าเขาคงอาบน้ำเองได้
โคกไปอาบน้ำ <laughs> โคกไปอาบน้ำ
ไม่อาบน้ำไม่อาบน้ำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาก
ขอพูดก่อนทางเดี๋ยวโคกโคกอยู่ทางโคก
<laughs> โคกโคกเฉยๆโคกโคกไปอาบน้ำอย่าดื้อ
ทาง
ถ้าเกิดดื้อเดี๋ยวถ้าเกิดดื้อจะไม่เลี้ยงแล้วนะ
ดิฉันเป็นคนเสียเงินนะคะอย่าลืม
ก็ถ้าโคกดื้อจะเอาโคกไปปล่อยวัด
อ๋อ ใช่ อย่าดื้อนะโคก
นี่
เอาไปกินตับเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน
จะอาบไหมนะ
เปลี่ยน
ไม่อาบน้ำอีกสกปรกไม่นอนได้แล้ว
ใคร
โคกไง
ออกไปเลยโคก
ก็อาบน้ำอยู่เนี่ย
พี่เจนโคกอยู่ในห้องน้ำ
เลยโคก
<laughs> ไปดูไปแอบดูสิ
เปลี่ยนมงกุฎแป๊บ
โคกอยู่ห้องไหนอะ
อยู่ข้างบน
ข้างบนไหนอะ
สอง ข้างตรงหน้าเลย
นั่นเหรอ นี
บาบางทำไม
่ โคกเราต้องช่วยโคกอาบน้ำหรือโคกอาบเองได้อ่ะ
อาบเองได้
คุกไม่อาบน้ำเลย
อะไรโคกไม่ได้อาบน้ำอย่าลืมนะว่าโคกแพ้น้ำ
ไปนอนแล้ว ปิดบ้านให้ด้วยนะโคก
เอา
มะเขือมานอนกันมะเขือมานี่
ไปแล้ว สามทุ่มแล้วไปนอน
เรานอนห้องนี้เดี๋ยวเตียง
เว้ยเตียงเด็กล่ะ
มะเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างห้อง
อุ้ยใครเข้ามาพี่ด้ามีคนเข้ามา เดี๋ยวประตูห้องปะมีคนเข้ามา
เจน เจน เจนค่ะ เจนค่ะ
เมื่อกี้มีคนเข้ามา
เจนไปจัดการ
ยัง
ไป
หาไม่เจอแล้วอ่ะ
มา
<laughs> หลงหลง หลงอยู่
หลงรักเธอเข้า
เรามีอะไรหยุดดู
แล้ว
อุ๊ย อันนี้เตียงสองชั้น เธอฉันนอนไม่ได้อ่ะ
ไหน
อ๋ออนุญาต
อยู่ไม่ อนุญาตเลย
อยู่ไหนอะมะเขือ
อยู่ไหนกันน่ะโอเคอยู่นี่
มะเขือมานอนห้องนี้เดี๋ยวให้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวให้ครบครบนอนกับพวกเรา
ไหนห้องนี้เหรอ
อย่าไปกดอีกก่อนอย่าไปกดเด็กก่อน
อุ๊ยห้องนอนน่ารักจังเลย เกิดมาเพิ่งมีห้องนอนน่ารัก
อยากกดเพิ่มเตียงเด็กที่
แต่คุณเจนอะ
อยู่ข้างล่างมากดไปกดเพิ่มเตียงเด็ก คุณโค้ชคุณนอนตรงนี้ เอ้ยลืมปิดไฟ
ตึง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 
ใครร้องเพลงเนี่ยมะเขือ
โค้ก
เย่
และแล้ว
เย่เย่หวยรางวัลที่หนึ่งเย่เย่
ตูดูดูดูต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 ู
และแล้วค่ำคืนที่แสนยาวนานก็จบลง
ตู ว้าว
ยาวนานมากสิบ
บ๊ายบ
บ๊ายบาย
ชั่วโมง
าย
เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนทำไมมันสั้นจังอะ
ก็ไม่ได้
บ๊ายบายค่ะทุกคนปิ้ว